สวัสดีครับ วันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงพามาดูแปลงนาดำนะครับ ที่ตำบลบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ข้าวเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้าวกันเลย ครับนี่ครับ ข้าวของป้าติ๋วนะครับ แปลงนี้จากการหว่านครั้งแรกนะครับ เกิดปัญหาใช้เคมีฆ่าหญ้านะครับ ตาย7 ไร่นะครับ ตรงนี้ก็เลยย่ำเทือกเอาข้าวกล้ามาปักดำนะครับ เป็นนาดำนะครับ ตอนนี้เป็นนาดำนี่นะครับ ดูการแตกกอนะครับ กอใหญ่ ๆ เลยนะครับ นี่ครับ กอใหญ่เขียวใบตั้งนะครับ นี่เขียวไม่รอแมลงนะครับ นี่เขียวสวยงามมากเลยครับ นี่ข้าวแค่เดือนเศษๆเองนะครับ นี่แตกกอแน่นเอียดหมดแล้วครับ ไม่เห็นช่องว่างเลยเกษตรอินทรีย์นะครับ ฉีกพ่นโดยสารออร์แกนิก ไม่มียาฆ่าแมลงสารโดยใช้สารเคมีเลย ใช้สารออร์แกนิกล้วนๆนะครับ แปลงนี้ แปลงทดลองนะครับ ดูความเขียวความงามครับนี่ สวยงามมากครับ ดูการแตกกอครับนี่ ดูกอครับกอใหญ่มากครับนี่ดูฟาร์มเขียวเลยครับ เขียวสม่ำเสมอเลย จากข้าวที่กระทบเพี้ยไฟแดงๆนะครับ มองเห็นน้ำเห็นดินนะครับ ตอนนี้ได้แน่นมองไม่เห็นช่องแล้วนะครับ นี่ครับ ดูกันยาวๆเลย ให้ดูกันทุกพื้นที่นะครับไม่มีว่าตรงไหนเป็นแอ่งเป็นอะไรนะครับ โต กอใหญ่ใบเขียวใบตั้ง แน่นนะครับ ช่องเหลือนิดเดียวเองข้าวเพิ่งจะเดือนเศษเอง เติบโตดี เนี่ยดูแต่ละกอนะครับนี่กอใหญ่มากนะครับ เนี่ยกอใหญ่เขียวไม่มีแมลงเลยสารออร์แกนิกเราฉีกแล้วคุมได้1 เดือนนะครับ ป้องกันได้1 เดือนเลย ไม่ต้องฉีกกันบ่อยๆเสียค่าแรงกันเยอะแยะนะครับ ฉีกครั้งเดียวคุมได้1 เดือน นี่ดูเลย เขียวใบตั้งใบสะอาดเลย อันนี้ยังเจริญเติบโตไม่เต็มที่นะครับ แปลงนี้ดินเสียดินแดงนะครับ แปลงนี้กำลังเจริญเติบโต โตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ แปลงนี้7 ไร่ของป้าติ๋วนะครับ ที่บางนมโคอยุธยานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลผลิต การใช้อินทรีย์เคมีนะครับ เป็นยังไง การทำอินทรีย์นะครับ ต้องเคี่ยวควบคู่ด้วยเคมีกันไปก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าเคมีร้อยแล้วจะได้ผลผลิตดีนะครับ ต้องควบคู่กันไปเรื่อยๆก่อน ค่อยๆลด ค่อยๆเลิกนะครับ แล้วผลผลิตจะดีนะครับ เดี๋ยวฝากพ่อแม่ที่พี่น้องติดตามนะครับ เราจะมีคลิปดีๆ สาระดีๆกับการทำเกษตรอินทรีย์ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ